ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่หนึ่ง50,000แดงสกัดเพชรน้ำเงิน
เอาละครับมาเปิดหัวศึก SMM เจ้ามวยไทยกันเลยครับคู่นี้ ก็เป็นการพบกันระหว่าง 50,000 เกียรติสุนันทาครับ เจอกับสกัดเพชรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มหลังๆของนักมวยทั้งคู่กันครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งนะครับ สำหรับ 3 ไฟต์หลังของ 50,000 นะครับมีชนะคะแนนอนุชาเล็กชุมพรมวยไทยครับ แล้วก็แพ้คะแนนเก๋ไก่เล็กใส่แก้ววิทยาครับ ส่วนไฟต์ล่าสุดนี้ชนะคะแนนมังกรขาวชอการช่างนะครับที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนมุมน้ำเงินครับสกัดเพชรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ3ไฟต์หลังนี่ไม่ค่อยดีครับแพ้ร่วนเลยมีแพ้คะแนนเก็บตะวันนอสีพึ่งครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเบียร์สิงกอกันแตงนะครับ ส่วนไฟต์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับเพชรบ้านโป่งสิทธิ์มนชัยครับที่จังหวัดกาญจนบุรี มาปุ๊บต่อยเลยครับทางด้านสกัดเพชร
นี่ครับเป็นคู่เปิดหัวของรายการนะครับ เมื่อช่วงเช้านี่ทางด้าน 50,000 นี่ลดน้ำหนักไป2 ปอนด์กว่าครับคุณออสครับ ต้องบอกว่า
ลดน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ลดเยอะมากครับต้องดูว่ามีผลต่อการชกหรือเปล่า สกัดเพชรนี่เป็นประเภทตื้อไม่เลิก เดินชนแล้วครับยกแรก ขยับเข้าหาศาสตร์แข้งขวา ส่วน 50,000 เกียรติสุนันทานี่เน้นฝีมือครับตอนนี้เน้นตั้งรับอยู่ ต้องดูว่าทางด้าน มุมน้ำเงินครับสกัดเพชรเนี่ยจะเข้ามาทำได้หรือเปล่าแหมแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่ง
สกัดเพชรขยับเดินเข้าหาครับทางด้าน 50,000 ตอนนี้นี่ครับโต้สายอยู่มีหมัดด้วยครับ 50,000 ยังไม่ถึงแสนนะแค่ 50,000
เอาไป 50,000 ครึ่งเดียวก่อน นะเดี๋ยวรับชัยชนะเอาไป100,000โอ้โหดูครับดึงตัวหลบแล้วก็สวนหมัดขวาตรงมา เดินขยับมาครับแข้งขวา สกัดเพชรนี่เดินคู่กันเลยครับ พยายามจะรีบปิดบัญชี ไม่เห็นคู่ต่อสู้ลดเยอะเบียดแต่เริ่มเลยครับ มีทีมหมัดยับรบกวนไว้ ขยับเข้ามา แม่เป็นการดูเชิงที่แรงครับคู่นี้ หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวมาชมกันต่อ ครับกลับมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มาชมผลงานในยกแรกกัน ต้องถือว่า ทั้งคู่ยังดูเชิงกันอยู่ครับ ทางด้าน 50,000 เนี่ยเน้นตั้งรับส่วนสกัดเพชรเดินคู่ก่อนครับ สตาร์ทยก2ครับ
มีต่อยหมัดด้วยนะครับทางด้านสกัดเพชร อาวุธนี่ถือว่าแรงใช้ได้ครับ แต่ยังไม่เข้าโฟกัสเท่าไหร่
พิกัด113 ปอนด์เนี่ยต้องบอกว่าทางด้าน 50,000 เนี่ยได้เปรียบเลยเพราะว่าสกัดเพชรเนี่ยปกติต่อย108 109วันนี้ปล่อยขึ้นมาครั้งแรกครับ
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ต่อยเวทนี้ครับ
นี่แหละครับขยับเดินเข้าหาครับสกัดเพชร โยกโยกเข้ามา ทางด้าน 50,000 ตอนนี้ก็ ยังตั้งรับอยู่นะ
ใช่แล้วครับสกัดเพชรเดินครับโอ้ยโดนขวาโต้เตะขวาต่อยขวาคืนมาเหมือนกัน
แต่จังหวะต่อยหมัดนี่ยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับ
ครับ
นี่แข้งขวาของ 50,000 ครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาทำได้สวยนะครับ
กรรมการพิทักษ์ทองแผ่ครับผู้ห้ามบนเวทีนี้สับให้ชกเลย โอ้ดูครับจังหวะเตะขวาต่อยขวาของสกัดเพชร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงราชบุรี
ครับ
คู่ปั้มเพียบครับ แต่คนหนึ่งไม่อยู่แล้วคือสิงห์พยัคฆ์ ไปเรียนต่างประเทศ
ตอนนี้ไม่ได้ซ้อมอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่แล้วครับคุณน็อตครับ
เอาละครับเดินถีบนำครับสกัดเพชรถีบอีกทีหนึ่งหมัดค้ำไว้เตะขวาครับโอ้โหเต็มชายโครงเลย สวนมาเหมือนกันครับเน้นลำตัวครับนี่ มีทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับสกัดเพชร
โดนชุดนี้ไป ทนได้หรือเปล่าครับว่ายังนิ่งครับ สกัดเพชรนี่จี้เข้าหาเลย ทำได้ต้องต่อเนื่องครับ กระทุ้งขวาไป2ดอกจะกวาดไม่ลง ให้เห็นเห็นกันไปเลยครับ ยกที่2ขวาอีกดอกหนึ่งเต็มเต็มชายโครงยังมีโต้เสียบขวา เดินไล่แล้วครับโอ้โดนแล้วครับไม่โต้ไม่เถียงแล้ว อาการนี่ออกมาเห็นชัดเลยครับ
เอาละครับจบไม่จบครับตอนนี้สกัดเพชรไล่ย้ำเลยครับแข้งซ้ายดูครับสีหน้าบอกว่าเจ็บนะครับดูครับสีหน้าไม่ค่อยดีครับทางด้าน 50,000
โอ้โหโดนแล้วนี่ ต้องหนีก่อนครับขอตั้งหลักครับ
ตอนนี้ โอ้โหรับอย่างเดียวครับเหลือแค่10,000เดียวแล้วครับตอนนี้ไม่ถึง 50,000 แล้วเอ้ามาเป็นชุดเลยครับหมัด น็อกไม่น็อกครับไม่น่ารอดครับ โอ้โห
ตามสถิติแล้วครับ SMM TV ตอนนี้ไม่ครบยกบ่อยครั้งนะ
ต้องบอกว่าคู่เปิดหัวนี่ไม่ค่อยครบครับ5ยก
ไปไม่ไปครับอยู่ไม่อยู่ครับเสียบขวาครับเรียบร้อยครับ เกมจบครับ นี่ครับเป็นผลในการลดน้ำหนักครับ โอ้ลดไป2 ปอนด์ครับ การพักผ่อนน้อยครับ
ลดช่วงเช้าเยอะฟื้นไม่ทันนะ
ครับ
โอ้โห
ก็เป็นอันว่าสกัดเพชรมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อก 50,000 เกียรติสุนันทาในยกที่2เท่านั้นครับ โอ้อาวุธแรงจริงๆครับสกัดเพชร รู้แล้วครับว่าคู่ต่อสู้ลดเยอะครับแกเดินเบียดเลยครับ
แล้วก็เน้นลำตัวเป็นหลักนะ โดนต่อยลำตัวเข้าไปทางด้าน 50,000 ก็เหมือนจะยืนนิ่งครับขาตายครับดูภาพช้าๆครับ
โอ้โห เนี่ยครับโดนจังหวะนี้ครับ
พยายามจะโต้มาครับแต่ทางด้านสกัดเพชรนี่แกเล่นของหนักเลยครับ
ต่อไปเป็น มวยในคู่ที่สอง
โอ้โหดูครับเข่า
เป็นการพบกันระหว่างกะเพราวุฒิสวัชระยิมนักมวยฝ่ายแดง
ดูจังหวะนี้เน้นๆครับซ้ายครับ
พบกับพันกรม.ภูวนาไทยพลคนขอนแก่นเป็นฝ่าย
รับเยอะครับ
ฟอร์ม
นี่ครับเป็นผลพวงต่อการจากการลดน้ำหนักครับ
ครับฟอร์มดุจริงครับ โอ้โหดูครับล็อกคอเสียบเลยครับโอ้โห
แล้วก็ปักคาไว้ จบไวอีกแล้ว